แต่ตามจริงแล้วอะ
ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะคะ ลูกค้าสั่งยางใหม่นะคะ ส่งบุรีรัมย์นะคะ รอรับหน้าบ้านได้เลยค่ะ จะมีขนส่งมารับที่หน้าบ้านเลยนะคะ หน้าร้านเลยนะคะ รอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้า อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวชุดนี้มาใหม่อีกหนึ่งชุดนะคะ นี่ ชุดนี้เป็นหยดน้ำชุดนี้เป็นลายดอกไม้นะคะ เป็นออฟโรดสายลุยขอบ 16 นะคะ เป็นลายดอกไม้นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยาง yokohama 265 75 16 นะคะ นี่ ชุดนี้เป็น yokohama นะคะ 265 75 16 นะคะ เป็นปี 17 นะคะ ชุดนี้ดอกหนาๆนะคะ ดอกหนาทั้ง 4 เส้นเลย ออฟโรดสายลุยลายดอกไม้ขอบ 16 สวยๆนะคะ ชุดนี้ราคา 16,900 บาทนะคะ จัดส่งฟรีนะคะ สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ มีบริการจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยค่ะ เป็นยาง yokohama นะคะ ทนๆนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่กระบะ 6 รู ตัวสูงนะคะ ใส่ฟอร์ดใส่มาสด้าได้เลย แวะมาเลือกดูสินค้า ที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ ราคาของแต่ละชุดนะคะ จะลงไว้ในวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ สามารถเลื่อนดูได้เลยนะคะ จะบอกว่าบอกราคาของแต่ละชุดนะคะ สามารถเลื่อนดูได้เลยค่ะ นำล้อเก่ามาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะมีล้อสวยๆลงดูเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ